สวัสดีครับท่านผู้ชมพอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับคลิปนี้สร้างเต้าก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่วัดปู่เจ็ดสองนะครับหรือว่าปู่หมากแข็งใหญ่นะครับ งวด ที่ห้าแปดก็ถือว่าของปู่นี่ก็ถือว่าเด็ดนะครับเนาะสร้างเต้าก็มาตามต่อ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะครับในสูตรของปู่เจ็ดสอง ในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับเนาะสร้างเต้าก็มาตามต่องวดให้เลยนะครับจะเป็นตัวใดเดี๋ยวสร้างเตาก็จะพาท่านผู้ชม เข้าไปหาปู่เจ็ดสองกันเนาะครับ ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วนะครับก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปนะครับ ไปครับเข้าไปเมือง ตัวเลขสูตรของปู่เจ็ดสองกันต่องวดเลยนะครับ ไปครับ
คืออันเน้นเน้นบอกย้อนบอกว่ามานะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเรียกกัน มันสิออกตามหลังเขาตลอด
ค่ะ
แม่นห้าแปดนะนะปูเนาะ
เออเห็นว่าเขาว่าใช่ป่ะ
ศูนย์ห้าแปดนะเนาะปูว่าน่ะ
นี่
ฮั่นเห็นบ่
มันจะมางวดนี้เออตัวเด่นเขาจะเด้หาแปดนะมาก่อน
ค่ะ
มันจะมางวดนี้เออ
ออกยอดหลังตลอด
แต่งวดสิบแปดมันก็จะมางวดนี้เอออันนี้คือตัวเขาเด่นคือหาแปด
มาออกงวดนี้
ครับ
เออมันจะมางวดนี้แม่นเขาก็เลยเอาลงที่แรกนะ
แล้วมาออกงวดนี้ไปเนี่ยอ๋อ
คือประกบมันกับมีแล้วเห็นป่ะ
อ๋อนี่เนาะ
ครับ
นี่ห้าแปด
มันนี่คือว่าแปดส้นกันเนาะปูเนาะ
คือเนี่ยถ้าผู้มีตัวจับนั่นคือเอาตัวนี้รถนี่ คือบนนะ สังเกตมุมนี้ คือเก้านั่นนะมันตัวเด่นอันนี้แปลก็เป็นตัวเด่นอ่า
ครับ
ถ้ามีตัวใช้นี่คือตัวตัวสุดเตรียมเขานั่นมันมันหนึ่งสองสามนี่มันใส่ แปดกับเก้านี่มันจะได้บน
ครับ
บักหาเขามาเขามันมาแล้วบักหานะเขาเลยเอาหนึ่งออกอีกนะงวดก่อนเขาก็ตัดหนึ่งออกมันกับมันทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
งวดนี้ก็ตัดหนึ่งออกอีก
งวดนี้ก็ตัดหนึ่งออกอีกยังว่าอยู่นะ
ถ้าแม่นว่าตัดหนึ่งออกคือเข้าเต็มเลยเด้เนาะปูเนาะ
ครับ
มันก็บอกให้เขาเจ้าไปซื้อเขาเจ้าเอาหนึ่งเตรียมด้วยสูตรเตรียมด้วย
ว่า
อันนี้
นี่เขาเลยแยกมาแบบนี้งวดนี้
ครับ
อ๋อบัดนี้งวด
อันนี้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนี่เอาตัวมาใส่ไม่แค่นี้
อ๋อ คือแยกให้เลยเนาะปูเนาะ
มาแยกให้ ง่ายๆเลย คือตัวตัวกลางคือตัวมาใส่ซื้อดอกอืมคือนี่คือศูนย์บน
ครับผม
เก้ากับศูนย์เป็นบนศูนย์กับหนึ่งเป็นล่างแล้วก็พยายามสังเกตตัวใดมันส้น อืมตัวใดมันส้นมันหันส้นนะ
ตัวใดมันส้นตัวศูนย์แล้วส้น
งวดนี้ใช่ละ เจ็ดส้น
เจ็ดส้น
ออกศูนย์เจ็ด
ออกศูนย์เจ็ด
เออ นี่งวดมหันนะ
อันงวดนี้แปดส้น
แปดส้น ออกห้าแปดมันมาลางเด้ส้นนะ
ออกห้าแปด
วันนี้
ก็นี่ก็สิมาศูนย์บัดนี้
นั่นแหละพยายามเบิ่งเอาเบิ่งเอาแล้วสังเกตเบิ่งเอา
ศูนย์หยังล่ะปู เป็นที่ศูนย์ ศูนย์หกศูนย์เจ็ดบ่
นั่นเลยประกอบให้
หกศูนย์เจ็ด
บนแล้วไม่แค่นี้แหละว่าเอาไลน์มานี่
งวดงวดที่แล้วมีตัวใด
เดี๋ยวดิเขาสุรโตก็พยายามเขาสุรโต
ครับ บ่พยายามสิเบิ่งว่าเพราะว่าเลขของปูนี่มันนำหลังมานะครับ
อืม น้ำหนักกัน
นี่มีหนึ่งกับเจ็ดนี่มีหนึ่งกับเจ็ดนี่ก็มีอยู่เด้อนี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่ครับนี่
มันเป็นตัวเน้นพร้อมงวดนี้นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ ก็เริ่มเริ่มสิจับทางได้แล้วนะครับ เริ่มสิจับทางได้แล้วเพราะว่างวดนี้มันมันมักนำก้นเนาะนี่อย่างเช่นห้าแปดจังซี่มันก็นำก้นมาเนาะอ่างวดนี้นี่
ห้าแปด ห้าแปด
บัดที่นี่ในสูตรของงวดนี้มันก็มีหนึ่งเจ็ดจังซี่นี่เจ็ดก็มี ต่อมาจับใส่ตัวนี้นี่เจ็ดกับหนึ่งนี่มันก็มีนี่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์
แล้วก็มันก็มาติดตัวเด่นนำนะครับ ก็นี่แหละอาจจะเป็นตัวเด่นที่สุดนะครับที่เจ็ดหนึ่ง
ลอตเตอรี่ไว้
ครับผม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่แหละ
ครับ ก็เลขเริ่มจับทางได้แล้วของปูเจ็ดสองนะครับท่านผู้ชม
บนก็พยายามใส่ศูนย์ก่อนงวดนี้ศูนย์ก็มีนี่ละศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่เท่านี้ละ
ครับ ครับ
อ่าบนบนก็มีศูนย์ล่างก็มีศูนย์เนาะ
ครับ
นี่คือตัวเด่นมันคือเกณฑ์ยังไงจุดนี้เด้
ค่ะ
นี่คือตาราง
นี่ ส่วนมากมันจะมามุมนี่ หนึ่งหนึ่งเก้าเห็นปะอันนี้ห้าแปดมันจะมามุม
ครับ
วันนี้ก็หนึ่งแปดเอ่อหนึ่งศูนย์เห็นปะ
ครับ
ค่ะ
มามุม ตัวมุมมันนี่มันจะออกตัวมุมเด่นตัวมุม
ค่ะ
ถ้าจับทางได้ก็จับเอา
ครับ
ถ้ามันหลุดมากก็มันหลุดมาฟังนี่ได้คือกัน การนี้มันซ้อนกันได้ปะซ้อนกัน
ครับ
ศูนย์ซ้อน
ศูนย์ส้นศูนย์
อาจเป็นบน อืม
อาจบนล่างอาจจะได้
แมนแล้วก็ จุดนี้มันคือจุดหนึ่งนะเด่นนะเท่ากับจับใส่ เรียกบักหนึ่งเกียร์ห้องก่อนก่อน
งบหน่อยก็เล่นตัวตรงไปเลยนะครับ
มิด คือนี่แหละแค่นี่เลขเด่นสองชุดนี่แหละอย่าไปเล่นไรมานี่
ครับผม
คือตัดหางเอาเนี่ย
ครับ
อันสองสามสี่นี่เอาเลขออกมาประกบแม่นบ่ปู่
เล่นเลย ตัวประกบบน
ตัวประกบบน
บนอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
เลขติดบน
แมนคือฐานบ่ให้จังซี่เขาเจ้าสิเอามั่วกันมันสิหลายตัวมันหลายตัว
ครับ ครับ
แยกบนแยกล่างให้นะคือถ้าผู้มีตัวใส่ก็ใส่เลยนี่นี่ หาตัวใส่ศูนย์
ครับ
บนล่างนี่ศูนย์
อันนี้
มันสิง่ายมันสิน้อยตัว
จับจับจับใส่ในช่องเนาะครับ
แมน
เห็นไหมครับในเก้าสามเก้าเจ็ดนี่เนาะเก้าสามเก้าเจ็ด
ในสอง แมน คือตัว
ศูนย์สองนี่จากใส่ครับ
คือนี่เด้
ตัวนี้เนาะครับ
สอง
แมน
เอาตัวนี้มาใส่ในสูตร
แมนในสูตรคือสูตรมันเต็มมันก็สองสามสี่ละใส่แต่บนอย่างเดียว
นะครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวปู่ก็จะมาใส่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นี่เอาจากตัวเนี้ย
เออไม่แค่นี้ละ อืม
จับใส่นี่
ครับผม
วันนี้ได้น้องวันนี้เนาะ
คือมีแต่อันถ้ามีตัวใส่ก็หามาใส่เอานี่บน
ก็คือ ปูเพิ่นก็ ให้สูตรมาต่องวด
บนเก้ากับศูนย์ล่างศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์
ครับ
อืมได้วิ่งเขาน่ะ
กับหนึ่ง ทำสิมาสิล่ะปูศูนย์สามเจ็ดเป็นแต่คือวะ
นี่เด้
ทีนี้
อันนี้เจ็ดศูนย์สามเนาะ
อ๋อไปกลับจังใดก็ต้อง
นั่นแหละ เคยเฮ็ดเอาตัว
จังใดจังใดก็ต้องไปกลับอยู่แล้วล่ะนะ
ตัวเดียวนั่นไง
เลขตัวเดียวกันเนาะ
ครับ ครับเลขชุดเดียวนี่ฮะ
เออ
พิจารณาเบิ่งเอาตัว
พอมันสวยไหม
หรือว่าเจียวเป็นเจ็ดศูนย์สามศูนย์สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสามก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็มีในสูตรคือกัน
เออ ผมว่าเลข เลขมันสิสวยกว่ากว่ากันเนาะถ้าศูนย์สามเจ็ดนี่มันสิสวยได้เลข
นะครับ
ก็คือ
แต่ว่าเลขออกบ่ค่อยงามปานใดเดะ
เจ็ดหนึ่ง
ครับ
อืม
เจ็ดหนึ่งหาเก้าเขาได้เขายังบอกหนึ่งหาเก้าหนึ่งเก้าหาเออก็ดีเชียงสมัยแน่อย่าไปตรงไร
ก็มันสิ อืมบ่ เข้าตรงหลายมันก็สินั่นเนาะ
เลขเลขปีนี้ออกมาบ่ค่อยงามครับปูเนาะออกหนึ่งศูนย์เลย
อืมแต่ตัวนี้เห็นบ่ ผู้อ่านขาดเลยว่าเพิ่นว่าสิตามตูดมาเนาะนี่ศูนย์ห้าแปดงวดที่แล้ว
ครับ
มันก็ตามมาหลายงวด
ตามมาเลยแล้วนี่
ตามมาตาม
มันตาม
เห็นบ่
มาที่
มาสามสี่งวดแล้วเด้ครับ
ว่าแล้ว นี่นี่อันนี้ออกศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดวะ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
บอกบอกแปดหกเจ็ดนี่นี่
ครับ
นี่
ตัวเขาเขาน่ะ
ตัวกันมากครับ
จังไดมันก็ต้องมาอยู่แล้วว่ารุ่นมา
ครับ
มางวดรุ่น
เต็มๆเลยแล้ว
ครับ
มาออก
มันออกมาแล้วตัวนี้บอกหกหนึ่งแปด
หก หนึ่งแปด
นี่ตัวเขาเด่นแล้วนี่หกหนึ่งแปดมาสามตัวเลยสองหมองนี่
ครับ ครับ
อืมมันมาออก
มาแล้วกับหนึ่งศูนย์พร้อมไหมวะ
ครับ
นี่
งวดต่อมาก็มาออกนี่
แล้วกันตัวนี้กัน หนึ่งแปดมาออกวันนี้
อืม
<laughs> แปด แต่มันก็บ่รู้ดอกเลขเลขสถิติเท่านั้น
ครับ
สถิติบ่เคยหลุดนะครับแต่แต่เลขส่วนมากมันจะออกย้อนหลังเนาะปูเนาะ
ย้อนหลังอยู่ตาเลขบางที
แต่มานี่
ถ้าประกบเฮารถงวดเดียวเด้
ครับ
เลขประกบนะ นี่ประกอบมันสิลดลดงวดนี้เนาะงวดนี้เขาอยู่สามศูนย์ที่สาม
เขา
นั่นแหละเขางวดนี้ลดงวดนี้ลดเขาตัดหนึ่งออกนี่ลดตาเรียกวิ่งเข้าเนี่ยบนล่างบนรถเนี่ย
ครับ ครับ
หนึ่งแปดกับหนึ่งศูนย์เนี่ยติดบนที่ล่างบนรถดอก
เลขเลขเลขวิ่ง
บนรถ
ถือว่าสูตรสูตรเดินดีเนาะปูเนาะ
แมน
สูตรนี้เดินดีอยู่
ครับ
เขา
ร้อยร้อยก็สูตร
โอ้ยกระสูตรคัดมาแล้วนะคะท่านผู้ชม
แมน
อันนี้ปล่อยต่องวดเลยนะครับ
ปล่อยแล้วก็มีแค่นี้ล่ะหมดหมดแล้วอ่ะ
ครับ ครับผม
เบิดแล้วเนาะ
หมดแล้วนอกนั้นก็
เฮาค่ะเอา
รอ
มีแต่อัน
รอความฝันปู่
แม่น
ครับผม
อืม
เนาะ
ไปให้ท่านผู้ชมได้เอาไปเสี่ยงมันก่อนเนาะ
ความฝันปูนี่ฝันเห็น ฝันเห็นเนี่ยพระครู
พระคู่เนาะเห็นพระคู่
เพราะมันก็ห้าแปดเห็นว่ามันเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
ห้าแปด
ตัวเลขห้าแปดกับแม่นห้าแปดเต็มๆเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ถ้าถ้าถ้าจับตามองตัวนี้รถ
ครับ
ถ้ามีลอตเตอรี่ก็เอาไว้อืมบางทีได้ที่นึง
มักคือมักน้ำอยู่ครับ แล้วก็อันในนี่สองชุดนี่นี่บนกับมักตัวนี้เลยศูนย์สามเจ็ดเด้ส่วนส่วนตัวผม
ฟันง่ายๆมันกันนี่แหละ
ครับ
คือคือปู
คือเก็ตหนึ่งเก็ตศูนย์นะ
ครับ
ปูให้แนวทางมาก่อน
ค่ะ
ครับ
เพื่อนั่นเนาะ
ถ้าผู้อันนั่นสามกับขยันเด้สามหนึ่งสามศูนย์ก็เป็นไปได้เด้เนี่ย
ค่ะ
มันออกดูเลยปูตัวนี้
มันอย่างว่าออกมาประจำในตัวนี้
<laughs> สามศูนย์สามนี่เนาะ
นี่ นี่เห็นปะนี่ตัวนี้จุดนี้ห้าแปดวะจุดนี้ออกออกดู
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนี่ยเดี๋ยวปูมันก็ถือตัว
อืม นี่เห็นปะสามศูนย์เห็นปะ
สามศูนย์นั่นนะ
เออ มันออกดูดิจุดนี้
ครับ
สามศูนย์ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า
นี่อันนี้ก็ศูนย์เจ็ดวะนี่เออศูนย์เจ็ดเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นี่จุดนี้ออกดูดิตั้งเดือนอันนี้นี่อันนี้เกียรห้าห้าเกียรวะ
ครับ
เออออกดูก็
ค่ะ
คือว่า
สามศูนย์กับอันตรายกันอันบ่ประกอบให้เลยนี่สามศูนย์สามหนึ่งน่ะ
อืม
ครับ
คือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมีแค่นี้ถ้าเขาเอาของหกไว้แทนเลย
จังใดก็ จังใดก็ได้ตัดเลนนี้ก่อนล่ะปู
ว่าอันนี้ล่างนี่ดิอันคือว่า
ครับผม
ถ้าเล่นหกหกประตูก็ตัดเลน
ล่างๆมีแค่นี้นะ ล่าง
เพราะว่าเลขมันติดศูนย์นำกันเนาะทั้งบนทั้งล่าง
นั่นละ
นี่ตัวนี้มันก็มีในในงวดก่อนปูก็เลยน่าจะมาสูตรนี่แล้วก็ยกมาใส่ในงวดนี้นำเพราะว่าก็ญาติมันมาย้อนหลังอีกเนาะปูเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
เลขปูชอบเขาย้อนหลังเด้อ
มันบ่อันนั่นแหละเพราะว่ามันก็เป็นตัวเก่งเขาเพื่อกัน
ครับ มัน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 ก็
มันก็เป็น
โทษเพื่อ
ถือสูตรพอดีนะครับ
มันมัน มันย้อนมาจาก
มากะ
ครับ
งวดนี้ แต่ว่ามันมาเด่น
มันยอดอยู่ตามตรงนี้เนี่ยมันเห็นปะห้าห้า
ครับ ครับ
อืม
ห้าแปดตั้งบนตั้งล่างนี่นี่นี่
ครับ
ค่ะ
ห้าแปดเนี่ย
ย้อนจากงวดนี้ไปเด่นงวดนั้น
เออ
ค่ะ
มาเด่นงวดต่อไป
นี่เรียกฝันเขาเนี่ย
ครับ
ถามว่าออกวันนี้คือจะออกวันรุ่น
ครับ
มันเป็นเรียกฝันพร้อม
แม่นค่ะ ตรงกับเลขฝันปู่งวดที่แล้วพร้อมนะคะ
อ๋อ
ครับผม
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
นี่นะ
ค่ะก็แคปหน้าจอไว้อีกหนึ่งแนวทางนะคะสำหรับ
เลข
ครับผม
ตัวเลขของปู่เจ็ดสองนะคะก็คำนวณให้ต่องวดนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสูตรข้างบนเนาะค่ะเก้ากับศูนย์เนาะ
อืม นี่ตัวประกอบนะ
คือเลขเลขวิ่งเนาะ
ค่ะ ก็เอามาประกอบกันก็จะได้
นี่แค่นี้ละตัวประกอบก็ต้อง
ครับ
ศูนย์สองศูนย์สาม
ประกอบด้วย
ศูนย์สี่นะคะ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
เก้าสองเก้าสามเก้าสี่
ประมาณนี้นะคะ
ถ้ามักอันถ้าบ่มักอันที่ปูหาให้ก็หาประกอบเอาทีนี้
อ่าลองลองจับ
ครับ
ค่ะ
เมืองเนาะ
แม่นจับเอาเบิ่ง
แต่ว่าชุดสามตัวปู่ให้มาแค่เจ็ดศูนย์สามนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ส่วนข้างล่างนะคะ ปู่ก็เอาศูนย์มาประกบใส่กับก็สิเป็นหกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งนะคะ แต่ว่าเน้นไปที่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
กับเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ครับแต่ผู้มักอันในกรอบก็เอาสาม
สามดึงมา
ครับ
สาม
ใส่สาม
ค่ะ
ศูนย์สามหนึ่งก็ได้
หนึ่งเนาะ
ใส่สามศูนย์สามหนึ่งก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะผู้ใดมัก
คือเลขถ้าจับมันหลายคู่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
กับปูเพิ่นก็เน้นมาให้สำนีก่อนให้ให้เอาไปเสี่ยงมันก่อนนะครับถ้ายังยังบ่ชอบก็
ครับ
นั่นก่อนเอาไปเสี่ยง
ผ่านไปก่อน
ค่ะ
มึงก่อน
ครับครับผม
หรือว่าผู้ใดสิรอโค้งสุดท้ายแบบเม็ดเดียวแต่ว่าปู่ก็บ่เปลี่ยนเดะ
อืมคันรอโค้งสุดท้ายนี่ก็
ตัวใดคือตัวนั้น
บ่เปลี่ยนแต่แค่มาเน้นเนาะ
ค่ะ
เน้นเน้นให้จัดหนักเลยนะครับ
ว่าไงเนาะ
ค่ะ
ครับผม
รอเบิ่งความฝันปู่อีกรอบหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ครับผมเอาแคปหน้าจอไว้ครับ
เอาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ